เสด็จที่สนามช้าง
ครับ
เอาไปประดับดอกสะแบงไอตัวนี้ครับประมาณแสนลำ
ไผ่เขาเรียกไผ่ซางหม่นใช่ไหม
นั่นคือการ การเอาไปใช้งานเรื่องของไผ่ใช้ลำเนี่ยนับวันจะยิ่งมากขึ้น นึกถึงไผ่ต้องนึกถึงประเทศจีนหรือประเทศญี่ปุ่นเงินละพัดสามสี่หมื่นล้านต่อปี ไผ่ตัวนี้นะ
พันธุ์
ญี่ปุ่นไฮไลท์ประเทศเขาเนี่ยทุนต้องอุโมเดือนเดือนอุโมงค์ไผ่บ้านเขา
เขาเรียก พันธุ์อะไรนะไผ่
อันนี้กิมซุงอันนี้ซังหม่อน
ไผ่ซางหม่นนะครับ
ใช่ประเภทใช้ลำ
แล้วหน่อล่ะครับหน่อหน่อเป็นไง
ตรงสวย
รสชาติ
หน่อก็คือต้องต้มเหมือนหน่อไม้ทั่วไป
อร่อยไหมถึงพูดถึงความหวานความหวานอร่อย
มันแล้วแต่คนชอบ
ใช่ไหม
อ่า บางคนระหว่างกิมซุงตัวนู้นหน่อนะ
ครับ
กับซางหม่วนตัวนี้ บางคนบอกว่าตัวนี้อร่อยกว่า
ครับ
แต่แม้ว่าจะเป็นกิมซุงที่ต้องต้มก่อน อันนี้ก็ต้องต้มก่อน
ต้องต้มก่อน
ค่ายูริกกับไซยาไนด์ยังสูงอยู่ คนเป็นเกาต์หรือรูมาตอยด์ยังคงต้องปวด
อ่า
แต่เพชรน้ำน้ำผึ้งกินสดได้ ไม่ปวดข้อไม่ปวดขาทานสดได้
ครับอันนี้คืออุโมงค์ไม้ไผ่นะ ที่ไร่ดินชุ่มฟ้านะครับโอ้ทำให้ปลูกไว้สวย ต่อไปเราก็จะกลับไปปลูก
เออ
แบบนี้บ้างนะ
อันนี้ไม่มีงานเยอะครับไอตัวนี้นะ ตอนนี้เขามาให้ผมเนี่ยลำละสามสิบาทผมไม่ขาย
ครับ ลำละสามสิบแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ครับ นับวันคนจะยิ่งใช้งานมากขึ้นพี่
อ่าปลูก
แล้วอันนี้ปลูกทิ้งเลยคุณไม่ต้องสางไม่ต้องอะไรมันมันมันตรงสวยแขนงน้อย
ห่าง ห่างระยะความห่างเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อมาตรฐานสี่คูณสี่แต่ของผมเอาตามใจ
ตามใจเราเนาะ
อ่าครับ
แล้วเป็นไม้ไผ่ที่ตรงนะ ไม่มีแขนงสวย
เขาจึงเป็นราชินีของไผ่ใช้ลำ
อืมเนี่ยเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่อะ
อ่า คนจะเป็นราชินีได้ในเรื่องอะไรมันต้องเก่ง มันต้องโดดเด่น
นี่ ตอนนี้ขณะนี้เวลาเที่ยงนะครับเนี่ย เราอยู่ในอุโมงค์ไม้ไผ่ก็รู้สึกเย็น นี่นะนี่คืออะไรครับเนี่ยอุโมงค์
ก็ด้วยพลังงานของไร่ที่เป็นพี่น้องมาเรียนรู้ปีละหลายหมื่นคนเพราะเราไม่เคยคิดที่จะสอนใครคราวนี้พอคนมาเรียนรู้เยอะอันนี้ผมไม่แต่ง
ไม่ทีเข้าไปเลย เจ๊เข้าไป
นี่คือไผ่หวาน
หน่อไม้ หน่อ
เนี่ยไผ่บง
แต่
ไม้หวาน
หวาน
เป็นไผ่หวานที่ออกแบบสำหรับการเดิน
จั่งซี้ไผ่หวาน แม่นบ่
อ๋อ
การเดินชมแปลง
ก็ผมที่เราปลูกไว้แดนพระใหญ่อองครับ
ก็เลยไม่แต่ง อันนี้สภาพกอเจ็ดปีครับไม่ได้แต่ง
อันนี้
นี่กี่ปีนะครับเจ็ดปี
เจ็ดปีไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไร
โอ้ยเป็นอุโมงค์ดูสิที่
และอีกมุมหนึ่งนะครับถ้าที่ขวาเดินเดินของไผ่
ข้างนอกร้อนมากเลยแต่เข้ามานี่เย็นฉ่ำเลย
เขาทำเป็นอุโมงค์ไผ่เพื่อสุขภาพ เพราะไผ่เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ เราเข้ามามันปรับสมดุลให้ร่างกายเราความเย็นต้นไผ่กระทบร่างกายแล้วปรับ
อืม
ปรับเขาเรียกว่าปรับกายธาตุให้เรา
อืม ไผ่มีประโยชน์นะครับ
อ่า หลายจังหวัดจึงทำเป็นอุโมงค์ไผ่เพื่อสุขภาพ
นี่ไงครับ เป็นอุโมงค์สวยงามมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ดังนั้นการที่เราได้เดินรอดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นมงคลแล้วก็ปรับสมดุลเขาเรียกปรับสมดุลร่างกายเรา
อืม ปรับปรับสมดุลให้ร่างกายเราได้ด้วยนะ
ครับ
ใส่หน่อมันนั่นเนาะเป็นหน่อ
พูดนอนมันอยู่ฝั่งนู้น
นอแล้ว
อันนี้ก็ทำอุโมงค์พูด
นออ่าฝั่งนู้น
โอ้พุ่น
แล้วก็ปลูกเพิ่มอีกฝั่งนู้น
อืม อืม
ที่เห็นน่ะผมไปสับมาจากแปลงนู้นแปลงที่สอง
เหรอ
ระวังลื่นนะครับ
นี่ขนาดข้างนอกประมาณสามสิบห้าองศาเข้ามาอุโมงค์ไม้ไผ่นี่รู้สึกเหมือนยี่สิบกว่าองศาเลยนะใช่
นี่ฮะมันเย็น
รู้สึกว่าเย็นมากเลยเข้ามาเนี่ย
อ่าหน้าฝนฝนตกอีกชุกฤดูเห็ดปวกออกนี่ออกเต็มเนี่ย
อืมครับ
อ่า
เฮ็ดบ่
ของแถมคือเห็ดปวก อ่า
อืม
บ่ บ่ได้นี่นะ
นะครับ ถ้าผมไม่มาทำเป็นป่าอ้อยดินจนจนดินตายอ่ะ
ดินตายหมดนะ
ขุดเนี่ยดินกระจอกมันสู้กันอยู่ อ้อยปีสุดท้ายสิบสามไร่ได้สามหมื่นต่อสองยืนต้นตาย
เป็นดินทราย
เพราะว่ามันเป็นหินปูนและดินตาย
อืม
พอมาคิดใหม่ทำใหม่น้อมนำแนวทางพ่อหลวงมาทำผสมผสาน
แต่ก่อนนู้นเป็น
ก็ต่อไปก็คือ
ป่าอ้อยแบบนี้ใช่ไหม
เนี่ยหน่อจะเป็นอย่างนี้ เป็นเงี้ยหน่อจะเป็นเงี้ย
แต่ก่อนนู้นเป็นป่าอ้อยแบบนี้นะครับ
นี่คือความเป็นเพชรน้ำผึ้งอ่าเพชรน้ำผึ้งก็คือ เดี๋ยวข้างบนเนี่ยผมจะตำส้มตำคณะนี้น่าน่าน่าจะเป็นคณะที่พิเศษที่สุดเพราะเพราะไม่มีใครสั่งให้ผมตำส้มตำอ่าคณะนี้พิเศษสั่งผมมาว่าตำส้มตำให้หน่อย
ครับ เนี่ย เจ๊ลองชิมดู อ่า
อ่า
เขาดูคลิปที่พี่เอก
ส้มตำหน่อ
เพราะไม่มีใครกล้า
โอ้
เขาตำ
สั่งผม เพราะเขารู้ว่าอ่าภารกิจผมเยอะ
โอ้สิบแปดไร่ดูแลคนเดียวเลยเหรอ
เอาลองดู อ่าทำไมมันจึงขายดี อ่า
ไม่มีไซยาไนด์ใช่ไหมครับเนี่ย
รับรองค่าจากแลบเรื่องของยูริกกับไซยาไนด์
ไซยาไนด์ไม่มี
อ่านะครับ อบรมพี่น้องเกษตรกรทีละเป็นร้อยช่วงเที่ยงตำส้มตำให้กิน อ่า
ครับ
ครับกรอบกรุบกริบคราวนี้เมือกดีต่อลำไส้เรา อ่า เมือกนี่ดีต่อระบบลำไส้
ดีนะ กรอบอร่อยครับ
เมือกของหน่อไม้ดีต่อลำไส้โรคเกี่ยวกับลำไส้มะเร็งลำไส้เนื้องอกลำไส้ ไอไฟเบอร์นี้กากใยดีต่อระบบการย่อย
อืม
อันนี้การวิจัยเชิงลึกจากประเทศญี่ปุ่น
เราก็กลัวแต่ว่ามันมี
ไม่แก่
ยูริกกับไซยาไนด์
ยูริกพวก ไซยาไนด์ปวดขาแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ นี่คือสิ่งที่ถูกฝังในความรู้สึกของรุ่นสู่รุ่นในหน่อไม้ว่า
ไม่แก่ตัวเองอ่ะ
กินแล้วปวดข้อปวดขายูริกกับไซยาไนด์สูงมันจะขมมันจะเฟือน
ใช่ ใช่ครับอ่าแต่
พอค่ายูริกกับไซยาไนด์น้อยเนี่ยหวานกรอบเหมือนยอดมะพร้าว
หวานดี
อืม
แต่นี่คือเพชรน้ำผึ้งนี่ไม่มีเลย เกี่ยวกับพวกนี้
มี 0.21
สูงมี
รับของค่าจากแลบเช่นผมหนัก 60กิโลจะต้องกินวันละ
นิดเดียว
60โลต่อวันไม่มีใครกินเยอะขนาดนั้น จึงจะมีผล
ไม่มีใครกินเยอะขนาดนั้น
อ่า คนในเกาลูมาตอยมากินไม่ปวดขา
ถ้ากินเยอะเกิน
อืมครับ
อ่านะครับ
ถ้าจะมี
อ๋อนี่ อันนี้เมื่อกี้นี่คือเอาไว้เป็นอุโมงค์เดิน
คือพอพี่น้องมาเยอะครับ ผมไม่แต่งวัตถุประสงค์ก็คือเมื่อคนมาเรียนรู้กับคุณ คุณจะให้เขาเดินตรงไหนสัมผัสการทำเกษตรของคุณ
อ่า
อ่าผมก็เลยเป็นโจทย์ของผมที่ผมจะต้องตีโจทย์ให้แตกว่า ผมจะให้พี่น้องเดินตรงไหน และการเดินทำยังไงจะได้สัมผัสธรรมชาติ ก็เลยไม่แต่ง
อ่า
อันนี้ไม่แต่งเลย คราวนี้ในบริบทของเพชรน้ำผึ้งจริงๆอ่าเพชรไผ่กินหน่อเราเอาไว้ไม่เยอะนะครับ
ต้องแต่งแบบนี้นะมันถึงจะออก
อันนี้คือในเนื้องานแล้ว
อ่า นี่คือ
ไม่เหมือนไม่เหมือนสร้างหม่อนนะสร้างหม่อนเนี่ยไม่ไม่ไม่มีเนื้องานอะไรเยอะ แต่ถ้าเป็นไผ่กินหน่อปุ๊บคุณเอาไว้แค่นี้ไม่ต้องเยอะ
อ่า อ่า ไว้ลำแค่สามสี่ลำพอ
เนี่ยหน่อออก หน่อออกแล้วลำต้นไม่สูงรากหากินไม่ไกลเหมือนไผ่ทั่วไปทำไมผมปลูกทุเรียนได้
ปลูกทุเรียนได้ด้วยอ๋อ
อ่าทำไม เพราะว่ามันหากินไม่ไกล
อ๋อแล้วต้นเทียน
เพชรน้ำผึ้งรากหากินแค่นี้ครับ
เห็นบ่ล่ะนั่นน่ะทุเรียน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหากินแค่นี้เอง
ปลูกทุเรียนแล้วมันจะโตไหมอาจารย์นั่นน่ะคิดว่า
นั้นหลาย ก็สองปีผมตั้งแต่ต้นเล็กๆอ่ะไม่รู้โตไม่โต
อ๋อ
แล้วผมไม่ได้ดูแล
ครับ
อ่า ไม่ได้ดูแลเลยปล่อยธรรมชาติ
อืม ปกติอะไรมาอยู่ใกล้ไผ่นี่ก็จะไม่โตเลย
นี่คือสิ่งที่คนส่วนมากรู้สึก
อ่าคุณน่ะหนอไปเบิ่งหนอไป
นะครับ ซึ่งเขาไม่คิดว่าเพชรน้ำผึ้งมันจะมีไผ่ที่ที่ระบบรากแค่นี้ ต้นแค่นี้ สูงแค่นี้
อ๋อ ต้นมันจะเป็นหนาม
อ่าแล้วก็กินสดได้
แค่นี้เองต้นมันเป็นแบบไม่ไม่ไม่หนามไม่มีหนาม
เป็นพันธุ์เบาออกหน่อทั้งปี
อ้าวเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วไม่มีน้ำไม่มีอะไร
อ๋อ มันเป็น มันเป็นตอ
อ่า คราวนี้การขยายพันธุ์ต้องขุดเง่าอย่างเดียว
อ่า
อืม
ต้องขุดเงาอย่างเดียวครับ
เง่าอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพราะว่าจะตอนหรือชำไม่ติด
จำไม่ได้
แต่เง่าดีคือปลูกหกเจ็ดเดือนหรือแปดเดือนดูแลดีก็ทำแปลงสับหน่อได้ อันนี้คือข้อดีก็เรียกว่าประสบผลสำเร็จเร็ว
อืม ครับผม
อ่านะครับ ผมปลูกครั้งแรกอินทผลัมคายเม็ดมาเพาะเองไผ่หวานแค่สิบกว่ากอนุ่นแปลงแม่เขาแล้วก็มันเบอรี่แปดสิบกิ่ง พอเริ่มทำเริ่มปฏิบัติ คนไม่คิดว่าอินทผลัมเพาะเมล็ดจะสำเร็จมันออกจันทร์เนาะสามปีอินทผลัมเพาะเมล็ดคายเม็ดเองออกจันทร์เต็มเมืองคนก็มามาดูอะมาชิม
ครับ
หน่อไม้หวานถูกแช่ออกไปก็กินสดได้คนอยากมาชิมเพราะไม่เชื่อว่ากินสดได้
อืม มันจะเป็นยังไงเนาะ
มันก็เลยเป็นเป็นพลังงานลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับไปนี่อ่ามาทางนี้
ครับลองไปทางนี้ดู
มา มาทางนี้มาทางนี้ อันนี้ลูกชายบ่
อ่าแล้วทีครับผมปิดเทอม
ค่ะ
โอ้
เลยจะพามาเที่ยว
อะไรทำไมผมเป็นอย่างนี้ล่ะ สีไม่เห็นเหมือนเขาเลยฮะ?